ในช่วงเวลานี้ก็ได้เห็นคนไทยหลากหลายกลุ่มได้รวมตัวกันและเป็นจิตอาสาเพื่อที่จะพยายามหาทางช่วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มที่ใช้ชื่อว่าเส้นได้เป็นกลุ่มที่ทำงานประสานระหว่างประชาชนและภาครัฐนำคนที่ติดเชื้อโควิด -19 ไปส่งโรงพยาบาลหรือว่านำคนที่มีความเสี่ยงว่าอาจจะติดเชื้อไปตรวจนะคะที่ผ่านมา 2 สัปดาห์ก็ช่วยเหลือไปได้ถึง 400 คนแล้วติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ข้อมูลขอความช่วยเหลือส่งผ่านเข้ามายังแบบฟอร์มที่กลุ่มจิตอาสาของเพจ Facebook เส้นได้ทำขึ้น จากนั้นจิตอาสาส่วนหนึ่งทำหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลและโทรศัพท์กลับไปติดตามแต่ละรายเพื่อสอบถามอาการประเมินเบื้องต้น
อ๋อแต่ว่ายังพยุงตัวเองได้อยู่ใช่ไหมคะมีไออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จากนั้นวางตารางนัดหมายเพื่อไปรับตัวพร้อมประสานหน่วยงานรัฐ ตลอด 2 สัปดาห์ที่ปฏิบัติงาน75%เป็นเรื่องขอความช่วยเหลือจากผู้มีความเสี่ยงสูงขอรถรับส่งไปตรวจหาเชื้อโควิด -19 ส่วนที่เหลือส่งผู้ป่วยติดเชื้อไปโรงพยาบาล
ว่ามันเป็นการช่วยลดการระบาดนะครับเพราะว่า เราก็มองตามสภาพความเป็นจริงของกรุงเทพมหานครนะครับก็คือ กรุงเทพเนี่ยมีครอบครัวที่ไม่สามารถแยกบ้านได้เยอะครับหรือว่าเป็นชุมชนแออัดเยอะแล้วทีเนี้ย ถ้ามันมีผู้ติดเชื้อแม้กระทั่งคนเดียวครับมันสามารถแพร่ต่อไปได้แบบขั้นต่ำคือ4-5คนอย่างเงี้ยครับเราก็มองว่าการพาพวกเขาไปตรวจเนี่ยมันทำให้ ลดความเสี่ยงแล้วก็ลดการกระจายของเชื้อได้ครับ
รอบนี้เป็นรอบที่ 3 ของวันที่จิตอาสาทำหน้าที่ขับรถรับส่งผู้ขอความช่วยเหลือ ก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้งเขาจะเปลี่ยนชุด PPE ใหม่เพื่อความปลอดภัยของตนเองและคนรอบข้าง รวมทั้งทำความสะอาดรถพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อบริเวณที่นั่งและรอบๆรถทุกครั้งก่อนออกรถ Thai PBS ติดตามจิตอาสาไปรับผู้มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ที่ขอความช่วยเหลือผ่านมาทางเพจ Facebook เธอเริ่มมีอาการหลังจากสัมผัสผู้ติดเชื้อก่อนหน้านี้ รถไปรับจากย่านปฏิพัฒน์เพื่อไปส่งตรวจหาเชื้อที่ศูนย์ตรวจโควิด -19 สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง ตลอดการเดินทางจะแยกที่นั่งระหว่างคนขับกับผู้มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19
ผมจะไม่พูดว่า ผมไม่ทำแล้วใครจะทำนะพี่ คือประชากรที่จะทำหน้าที่ตรงเนี้ย มันมีน้อยมากสำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะพี่มันใหญ่หลวงมากพี่ ถ้าไม่ช่วยกันตอนนี้ก็ ถ้าเราไม่ช่วยกันก็ไม่มีใครช่วยกันแล้วพี่ คนไทยก็ต้องช่วยกันพี่ตอนเนี้ย
กลุ่มเส้นได้เกิดจากการรวมตัวกันของประชาชนหลากหลายอาชีพ เช่นแพทย์ อาสากู้ภัย พนักงานบริษัท พวกเขามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ รวมทั้งต้องการลดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 ขณะนี้ช่วยเหลือไปแล้วเกือบ 400 ราย หรือเกือบ 800 เที่ยว การช่วยเหลือนี้ผู้ใช้บริการไม่มีค่าใช้จ่าย
บริการของเราเนี่ยก็คือรับส่งผู้ป่วยหรือผู้มีความเสี่ยงสูงเพื่อไปที่โรงพยาบาลอันนั้นอันที่หนึ่งนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังขยายเนี่ยเราเพิ่งเปิดโปรเจกต์บ้านเส้นด้ายไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับและสิ่งที่เราทำคือเราไป partner กับ เจ้าของโรงพยาบาลเอกชน หรือ โรงแรมที่ยังมีเตียงอยู่เราจากหน้างานเนี่ยเราเห็นว่ามีผู้ป่วยสีเขียวเนี่ยที่ยังรอเตียงอยู่ในบ้านเนี่ย ในกทมเนี่ยยังมีอีกเยอะ นะครับคนกลุ่มนี้ ถ้าเรามองแค่ว่าเขาเป็นผู้ป่วยรอเตียงเราอาจจะเข้าใจอ๋อเขาก็รอเตียงไปแต่จริงๆไม่ใช่ถ้าเราเห็นในหน้างานเขาคือคนที่อยู่ในชุมชน เขาคือคนที่อยู่ในห้องเช่า ที่มันอาจจะมี พื้นที่เพียงแค่4หรือ6ตารางเมตรแต่ต้องอยู่กัน4คน
นอกจากกลุ่มเส้นได้จะช่วยเหลือผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือ อีกด้านได้เห็นน้ำใจจากผู้มีจิตศรัทธา หลายๆคนนำสิ่งของต่างๆมาร่วมบริจาค เช่นวันนี้มีผู้บริจาคเจลแอลกอฮอล์จำนวน 1,000 ลิตร
คงต้องพยายามช่วยกันให้ได้มากที่สุด คือ อย่างเพื่อนอีกกลุ่มนึงอะค่ะก็จะทำกับข้าวแล้วก็เอาไปแจกค่ะมันน่าจะเหมือนมีใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยมากกว่าค่ะเป็นเรื่องความ ที่ว่าใครมีอะไรก็ทำให้อะค่ะ
การร่วมแรงร่วมใจของประชาชนจิตอาสากลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ จุดเริ่มต้นของพวกเขามีเพียงรถ1คัน แต่ได้รับน้ำใจจากประชาชนด้วยกัน บางคนส่งรถมาช่วยเหลือ บางคนส่งโทรศัพท์มาให้ใช้ติดต่อประสานงาน หรือบางคนบริจาคเงินเป็นค่าน้ำมันรถ ทำให้เห็นพลังของประชาชนที่รวมตัวกันเพื่อต้องการฝ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ วิภาปิ่นแก้ว ไทย PBS รายงาน